สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว workflow กันก่อนเนาะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าเราจะเขียน API ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ที่จะดึงออกมาจากฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งเราก็มีตัว endpoint รออยู่แล้วแหละนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว PowerPoint กันก่อนนะครับ ผมขออนุญาตขยายจอใหญ่เนาะเรากำลังทำงานกับตัวนี้อยู่ Event นะครับผมซึ่งที่เห็นไฮไลท์สีเขียวนี่คือ drop down list นะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกนะครับ เราจะต้องเขียน API นี่ปล่อย training ออกมานะครับผม ซึ่งผมก็ list ไว้ละ ผม list ไปตรงนี้แล้วนะครับผม training นะครับผม โอเค ตัวที่สองนะครับสโมสรนะครับผมก็คือสไลด์ที่สามสโมสรนะครับก็คือคลับนะครับผมนี่เราก็เคยทำหน้ากรอกไปแล้ว มีข้อมูลแล้วนะครับผม แล้วก็ drop down ที่สี่นะครับสถานที่นะครับผมก็คือแคมป์นะครับหรือค่ายลูกเสือนั่นเองนะครับ ผมก็ list ไว้แล้วนะครับแคมป์ตัวนี้นะครับผมอ่า training club แคมป์นะครับ เรามาดูเราทำ dropdown ไว้รอแล้วใช่ไหมเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรามาเขียน API ตัว training เริ่มจาก training ก่อนเลยนะครับผมผมขออนุญาตขยายจอใหญ่ก่อนนะครับปาบ training เดี๋ยวเรามาไล่ตัว training กันก่อนว่าถึงไหนแล้วนะครับ มาที่โฟลเดอร์ server ไปดูที่ root ก่อนเพื่อนเลยนะครับ root เลยนะแล้วก็ไฟล์ไฟล์ training dot js เนาะเราเขียน get get training มาแล้วนี่ตัวนี้ ซึ่งน่าจะใช้ได้เลยหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอไปเช็ค controller แป๊บหนึ่งนะครับ list get get เราเขียนเอาไปทำอะไรตรงนี้ อ่า list training เนาะ ผมก็ไปเช็คที่ controller ก่อน <laughs> เขียนไว้เฉยๆ ยังไม่ได้ดึงอะไรออกจากฐานข้อมูลเลย เห็นไหมฮะ ยังไม่ได้ดึงอะไรออกจากฐานข้อมูลเลยนะครับผม ก็ไม่ยากนะครับ ซึ่งเรานะ เนี่ย เรา import โมดงโมเดลอะไรมาไว้รอและเขียนอีกแค่นิดเดียวนะครับผม อ่า ให้เราตรงนี้ console log โชว์ได้เล่นเฉยๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะครับสำหรับการดึงข้อมูลออกมาจากฐานข้อมูลเนาะก็ไม่ยากนะครับ ก็ประกาศตัวแปรมาง่ายๆหนึ่งตัวนะครับผม ผมใช้เป็น let ก็ได้เนาะ เป็น เป็น data เป็น ing อย่างนี้ก็ได้นะครับผม อย่าลืม await นะครับผม ผมนี่แหละชอบลืม แล้วก็ training จุดนะครับผมเราจะค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลเราใช้ไฟล์นะครับผม แล้วตรงนี้เราไม่ต้องการค้นหาอะไรเราต้องการค้นหาทั้งหมดนะครับผมก็ใส่ ว่างๆไปก็ได้นะครับผมแล้วเราก็ให้มันเรียงตาม วันที่มัน create นะครับผมผมก็ใส่ sort แล้วก็วงเล็บเปิด ปีกกาเปิดนะครับผมผมก็ใส่ชื่อ ชื่อไอ้ key เข้าไปเนาะ created at นะครับผมเท่ากับลบ ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็จุด execute วงเล็บ แล้วผมจะ เห็นเห็นไม่ตกเนาะไม่ตก ไม่ตกบรรทัดนะครับก็ เนี่ยแค่นี้ก็ออกมาแล้วนะครับข้อมูลเรา ออกมาไหมนะครับเดี๋ยวเรา let send ออกไปที่หน้าบ้านนะครับผม let send data data training เสร็จอันหนึ่งนะครับผม เราจะเช็คได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราต้องไปเขียนหน้าบ้านกันนะครับผม ไปที่ไปที่ root ของ training ก่อนนะครับไปที่ root ของ training ก่อน อ่า endpoint นี้นะครับ endpoint นี้ method get ส่ง ส่ง user ส่ง user มาด้วยอ่าหน้าบ้านเรายังไม่ได้เขียน get user มาเลย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเช็คแบบนี้เลยนะครับผมจะเอาสองตัวนี้ออกก่อนเอาออกแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว ผมกด cut ไว้แล้วผมกด save cut ไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมจะก๊อปตัวนี้ไปเรียก ผมจะก๊อป endpoint นี้ไปเรียกที่เว็บเบราว์เซอร์เลยนะครับ ผมวางเลย อ่าข้อมูลเราก็มาหมดแล้ว เห็นไหมใช้ได้นะ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เฮ้ยเดี๋ยวนะ training ชื่อ ชื่อไทยอ๋อโอเค ถูกต้องถูกต้องนะครับตรงนี้ถูกต้องเพราะว่าเราเก็บเป็นชื่อนี้เลยเราไม่ได้เก็บ ไอ ดี เนาะ อ่าก็คือใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวเอาตัวไอ้นั้นกลับมาคืนนะครับ อ่าทีนี้ก็จะใช้ไม่ได้ละถ้าไม่ได้ส่ง ถ้าไม่ได้ส่งโทเค็นมามันก็ไม่เข้าไม่ถึง เอ พี ไอ ตัวนี้นะครับผม โอเคตัวแรกเสร็จไป ตัวแรกเสร็จนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปเขียนหน้าบ้านทีเดียวเนาะ เอาหลังบ้านให้เสร็จสามอันเลยนะครับ Training ปิด job ไปปรับ ปรับ อันที่สองอะไร ขับนะครับผมเหมือนเดิมไล่ตั้งแต่ root นะครับผม เดี๋ยวผมปิดของ client ไปงง controller ปิดไปมาโฟลเดอร์ root นะครับผมโฟลเดอร์ server แล้วก็ root เนาะอะไรนะเมื่อกี้ครับ ไม่มีสักอันเลย ครับ อันนี้ club root ใช่ไหม เดี๋ยวเปิด club controller ขึ้นมา ก็ยังไม่มี โอเค มีแต่ที่ผมไอ้นี่ไว้ มาที่ root ก่อนนะครับ มาเริ่มที่ root ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราทำย้อนกลับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม เดี๋ยวเราเปิดตัวนี้ขึ้นมา บล็อกที่ สอง ที่เราไฮไลท์ไว้เนี่ยนะครับผม method get นะครับ access ผมจะเปลี่ยนเป็น private เอา authent check กับ admin check เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าไม่ส่งโทเค็นมาไม่ให้เข้าถึงนะครับผม แล้วก็เป็น method นี้ เออไม่ใช่ เป็น controller ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับผม ยังไม่ได้เคย import ด้วยนะครับ เราก็ copy ตรง controller ด้านล่างนะครับ มาใส่ด้านบน มาใส่ตรง import นะครับผม ก็เสร็จในส่วนของ root อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกัน ไม่น่ารีบใส่เลยผม อ่า เดี๋ยวเราไปเขียน controller ตัวนี้กันนะครับผม เราก็ไปที่โฟลเดอร์ controller แล้วก็ club โฟลเดอร์ controller แล้วก็ club ชื่อว่าอะไรนะผมลืมละ list event นะครับผม เฮ้ย ทำไมต้อง list event นะ list club นะครับ ผมขอเปลี่ยน เราอยู่ที่ club ใช่ไหม club list club ผมขอเปลี่ยนชื่อให้มันสื่อเลยเนาะ ชื่อ controller นะครับผม list club เปลี่ยนตรงนี้ด้วยเนาะ ตรง import แล้วก็ไปที่ไฟล์ controller นะครับผม ปับปับผมทุกท่านก๊อปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ดูนะครับ try catch นะเดี๋ยวผมก๊อปนะครับผม let send เขียนแบบนี้เลยไหม เขียนแบบนี้เลยไหม ลองเขียนดูไหม ได้นะ บรรทัดเดียวจบ ได้ไหม เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เอา new ออก new นี่เอาสำหรับเซฟนะครับผม คลับจุดไฟล์นะ ไฟล์ ในข้างในนี้เป็นปีกาว่างๆ เซฟแนวออกไปนะครับผม เป็นจุด source c r e a t e d created at เท่ากับลบลบหนึ่งแล้วก็ execute เดี๋ยวนะ ผมพลาดตรงไหนไป ผมพลาดวงเล็บตรงนี้ไป วงเล็บใหญ่ เอามาปิด เอาเวฟ ไฟล์ ซอส ผมพิมพ์ไวไปไหม เดี๋ยวผมรอนะครับผม ก็อันนี้คือการเขียน ผมก็จะพยายามแสดงให้เห็นหลายๆวิธีนะครับ จะได้นำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับผม จะเขียนแบบสองบรรทัดเหมือน อี พี ไอ ตัว training ก็ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ list club นะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ตัว root เนาะ camp ไม่ใช่ camp เป็น club list อ๋อ ผมเปลี่ยนตรง endpoint ด้วยนะ อันนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยไปก๊อปมาไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม ผมก็จะเปลี่ยนเป็น club เปลี่ยนตรง endpoint ตรงนี้ด้วย club ผมก็จะเช็คเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ เอาสองตัวนี้ออกก่อนเนาะ ผมก็จะก๊อป endpoint ตรงนี้นะครับ ที่เราคอมเมนต์ไว้เนี่ยไปเปิด ครับใช่ไหม โอเค ได้นะ ได้ได้ เป็นข้อมูล test ที่เรากรอกมั่วๆหมดเลย อ่า ใช้ได้นะครับ อันที่สองผ่านนะครับผม เดี๋ยวเราเอาตัว middleware มากลับมาเหมือนเดิมเนาะ โอเค ครับ ผ่าน ผ่านไหมครับ ผ่านนะ เออ ต่อไป แคมป์ เริ่มจากตรงไหนครับ เริ่มจากโฟลเดอร์ root นะครับผม root แล้วก็ camp เหมือนกัน เหมือนกัน ยังไม่มีเลย ทำย้อนกลับเหมือนเดิมเนาะ เปิดบล็อกนี้มา บล็อกที่สองมา เป็น get เป็น camp เป็น list camp นะครับผม camp ยังไม่ต้องใส่ตัว middleware หรอกนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คกันอีก เช็คเสร็จค่อยมาใส่ พอ list camp แล้วนะครับ ก็เอามาใส่ด้านบนด้วย ตรง import ด้านบนนะครับผม อ่า เสร็จนะ ในส่วนของ root ยังไม่เสร็จเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมาเพิ่มต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปเปิด controller camp ก๊อปเลยเนาะ ก๊อปเลยนะครับ เป็นชื่ออะไรเมื่อกี้นี่ list camp นะครับผม list camp นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเขียนแบบนี้แหละนะครับผม เอา new ออก แล้วก็ใส่ method file ทันผมอยู่นะ เดี๋ยวผมจะแก้เลยนะครับ ทุกท่านน่าจะเซียนกันแล้ว ตรงนี้ก็เป็นว่า ตรงนี้เป็นซอส ซอสตามอะไรล่ะ ตามก็แล้วแต่เรานะครับ ผมก็จะตาม created at เท่ากับลบหนึ่ง ออกมาข้างนอกแล้วก็ execute ก็น่าจะเสร็จ list camp กด save หนึ่งครั้งเนาะ อ่า ตรงนี้ทันผมอยู่เนาะ ทันผมอยู่เนาะ กด stop คลิปได้เลยนะครับ ถ้าผมไวไปไวไป กลับมาที่ root นะครับผม ผมก็จะ copy endpoint นี้ไปเปิดดูซิ ว่าได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ผมว่าไม่ใช่ อ๋อ เป็นข้อมูลเก่า ข้อมูล ข้อมูลอันนี้กรอกไม่ครบตั้งแต่อันแรก อันล่างนี่โอเค กาญจนบุรีท่ามะกา มีแรดลองมา โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ขับแรดลอง โอเค ใช้ได้นะครับผมสำหรับแคมป์ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมก๊อป middleware มาวางด้วยนะครับ โอเค ลองไป refresh ดู ก็จะต้องเข้าไม่ได้ ขึ้นว่า no token นะครับผม คุณบ่มีสิทธิ์ ทีนี้เรามี สาม endpoint เราต้องไปเขียนที่ไหนครับ ที่ฟังก์ชันที่หน้าบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราไว้ อี พี ถัดไปนะครับผม อี พี นี้เยอะแล้วนะครับผมสำหรับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนาะ เดี๋ยว อี พี ถัดไปเรามาเอาตัว endpoint สาม endpoint ของเราเนี่ยไป list ใส่ drop down กันนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ